เอางี้ใส่เลย
สวัสดีครับมื้อนี้มีเมนู มานำเสนอคือเก่าครับนี่ มื้อนี้เด็ก หอย หอยจุบครับหอยจุบ ได้หอยจุบมาแกง อันนี้ปรุงเรียบร้อยแล้วครับใส่เครื่องแล้วครับ ฮ้อนแล้ว
เอาเอามาก่อน
เราจะใส่เครื่องปรุงอย่างอื่นต่อครับ
เอาผักก่อน
เห็นบ่พี่น้อง
ใส่เลยใส่เลย
หอยจุบเฮา มื้อนี้ไปดำปลาแต่บ่ได้ปลาได้ ได้แต่หอย อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่ง นี่ใส่ผักอีเลิศบ่
อืม
นี่ใส่ผักอีเลิศครับนี่
ใส่นี่แหละ
ผักมันสิมีผักอีเลิศ
ต้นหอม
หอม ต้นหอม
อืม
แกงหอยเฮา บ่ได้แกงหลายครับถ้วยน้อยๆ นี่แหละหอยจุบหอยใหญ่ๆนี่ใส่
ใส่แมงละ
แมงลัก
ใบอีตู ผักอีตู
ผักอีตู ผักคุณตู กำลังเดือดเลย
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวปล่อยให้เดือดจักหน่อยกันครับ เดี๋ยวลดไฟกัน ไฟอ่อนๆจักหน่อยมันแห้งโพด หอมหอมแล้วครับพี่น้องหอมแล้ว คงจะแซ่บ แซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งเอาเด้อบัด สูตรนี้ผู้ใดสิเอาไปเฮ็ดก็ได้เด้อครับ เครื่องแกงบ่มีหยังหลาย ตำพริก
ขาย
ตะไคร้หอม
นี่
หรือผู้ใดสิไปดัดแปลงใช้อย่างอื่นก็ได้ครับผักเฮาก็มีส่ำนี้แหละครับ เดี๋ยวให้น้ำมัน ลดจักหน่อยหนึ่งให้น้ำมัน
มันจะแห้งไปว่า
เดือดพุดๆๆเลยครับ เอาละ ได้ที่แล้วครับแบบนี้ นี่ก็เรียบร้อยแล้วครับ ปิดไฟก่อนครับ ปิดแก๊สก่อน เรียบร้อยแล้วครับ คลิปนี้ก็ ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ